พอใจค่ะ ชอบมาก มีแต่คนชมว่าจมูกสวย สวัสดีค่ะ ชื่อพิชามนสมทิพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมิ้นอายุ 28 ปีค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ จากทาง Facebook ค่ะ พอดีเป็นเคสแก้นะคะก็แท่งแรกอะค่ะ เคยตั้งใจจะมาทำกับหมอปี แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นโควิดอะคือไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ ก็เลยไปทำที่อื่นก่อน แล้วก็มาแก้กับคุณหมอค่ะ มาจากสุรินทร์เลยค่ะ คือคุณหมอมีเทคนิคส่วนตัวของคุณหมอนะคะ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะคะ คุณหมอไม่เน้นเชียร์ให้ทำจนเกินไปอะค่ะ ให้คนไข้สบายใจแล้วก็ได้จมูกที่เหมาะกับหน้าตัวเองอะค่ะค่ะสำหรับจมูกแท่งเดิมนะคะ ที่จะต้องแก้นะคะ เพราะว่ามิ้นรู้สึกว่ามันเอียงแล้วก็รู้สึกว่าเบี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็สันโด่งไปอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันทำให้หน้าเราดุไม่เข้ากับหน้าตัวเองค่ะ ก็เลยปรึกษาคุณหมอปรึกษาพี่แอดมินนะคะ แล้วก็ที่ประทับใจคลินิกมากๆก็คือ วันที่มาทำวันที่มาแก้ค่ะหนูเป็นลม <laughs> เพราะว่าหนูไม่ได้ทานข้าวมาเลยอะคือเหมือนแบบว่าเข้าไปปรึกษาแล้วก็แก้เลยอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ได้เตรียมตัวมา แล้วคุณหมอก็ดูแลหนูดีมากเลยค่ะ ให้อยู่จนคลินิกปิด นะคะปฐมพยาบาลให้น้ำเกลือเป็นลม2 รอบอะค่ะ คุณหมอแบบ ติดเคสอยู่คุณหมอก็ต้องวิ่งลงมาดูว่าแบบหนูไหวไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจมากๆที่ดูแลตลอดนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำแล้วก็ไม่เจ็บค่ะ เพราะว่าอยากสวย ทนได้ค่ะ ก็1 ปี 1 เดือนนะคะ ก็พอใจค่ะชอบมาก มีแต่คนชมว่าจมูกสวยนะคะ แล้วก็ถามว่าทำที่ไหนก็แนะนำไปหลายคนเลยค่ะ ดีใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณหมอที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติเชิญมาร่วมงานนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ก็ขอให้คลินิกคุณหมอนะคะ มีคนไข้เยอะๆนะคะ เพราะว่าคุณหมอทำสวยจริง ๆนะคะ อันนี้ให้ดูแบบข้างๆ คือแบบพุ่งเลยนะคะแบบให้ดูเลยว่าแบบสวยจริง ๆนะคะ แล้วก็พอใจมาก คนชมทุกคนเมื่อวานไปทำผมนะคะ ก็มีคนเดินเข้ามาถามเลยว่าทำจมูกที่ไหน หนูก็ โชว์เพจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ